สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ 10 เมษายน 2566 ครับ 1 ทุ่ม 50 นาที ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ในเดือนเมษายนนี้นะครับยังมีการจ่ายเงินให้กับประชาชนกลุ่มต่างๆ เราก็รวบรวมมาได้ 3 วันนะครับ แต่จริงๆยังมีเงินรายการอื่นอีกอยู่นะแต่ยังไม่ทราบวันจ่าย เช่น โครงการประกันรายได้มัน โครงการประกันรายได้ ยางพารานี่ยังติดตามอยู่ว่าธกส.จะโอนวันไหนครับแต่ส่วนที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้ อันนี้จ่ายแน่นอนแล้วตามวันต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ 12 เมษายนนะครับรับเงิน 2 กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คืออสม.ทั่วประเทศ แล้วก็อสส.ของกทมครับรับ 1,000 บาทนะครับค่าป่วยการอสม.เดือนมีนาคมโอนวันที่ 12 เมษายนเข้าบัญชี 1,000 บาทแล้วก็ใครที่เป็นสมาชิกชกสอสม.ก็หัก 365.72 บาทนะครับ ใครไม่ค้างจ่ายหักเท่านี้ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็มี หักส่วนที่ค้างจ่ายด้วยก็หักมากกว่านี้นะครับ นี่กลุ่มที่ 1 รับวันที่ 12 เมษายนนะครับ กลุ่มที่ 2 ครับชาวนาครับรับเงินโครงการประกันรายได้ข้าวงวด 26 ครับ สำหรับโครงการประกันรายได้ข้าวงวด 26 ได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเมื่อวันที่ 7 เมษายน 66 ครับก็จะมีการจ่ายเงินโอนเข้าบัญชีชาวนาหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง 3 วันทำการ 3 วันทำการหลังวันที่ 7 เมษายนก็หักเสาร์อาทิตย์ออกวันทำการก็จะเป็น วันที่ 12 เมษายนนะครับ 3 วันทำการ ก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ข้าวงวด 26 เพื่อคำนวณส่วนต่างจ่าย ชดเชยประกันรายได้ข้าวงวด 26 ชาวนาที่จะได้เงินก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าว 1-7 เมษายน 66 นะครับก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี้นะครับตันละเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับราคาประกันรายได้ที่รัฐตั้งไว้ก็ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นี่รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 417 บาท 53 สตางค์นะครับ ข้าวเปลือกหอมปทุมรัฐต้องชดเชยส่วนต่างตันละ 63 บาท 16 สตางค์ส่วนข้าวอื่นๆไม่ได้รับเงินส่วนต่างเนื่องจากข้าวหอมมะลิสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวไม่มีราคาอ้างอิงแล้วนะครับข้าวเปลือกเจ้าราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ประกาศออกมา สูงกว่าราคาประกันที่รัฐตั้งไว้ข้าวเปลือกเหนียวราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ประกาศออกมาครับ สูงกว่าราคาประกันรายได้ที่รัฐตั้งไว้นะครับรอรับเงินโอนเข้าบัญชีธกส.ชาวนา 12 เมษายนนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้ข้าว งวด 26 ครับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว 1-7 เมษายนสำหรับผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นชาวนาทางภาคใต้นะครับ สำหรับผู้ได้เงินสูงสุดนะครับ ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับผู้ลงทะเบียนปลูก38ไร่ขึ้นไป จะได้ประกันรายได้16ตันส่วนต่างรอบนี้ตันละ 417.53 ได้ 6,680 บาท 48 สตางค์ส่วนผู้ลงทะเบียนปลูกน้อยกว่า38ไร่ก็คือลงทะเบียนปลูกระหว่าง 1-37 ไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินเท่าไหร่ให้เอาจำนวนไร่คูณด้วยไร่ละ 178.70 นะครับก็จะทราบว่าได้เงินกี่บาทโอน 12 เมษายนนี้นะครับ ข้าวหอมปทุมก็เช่นเดียวกันครับลงทะเบียนปลูก37ไร่ขึ้นไปเป็นกลุ่มได้สูงสุด ได้ประกันรายได้25ตันตันละ 63.16 บาทก็จะมีคนได้ 1,579 บาทได้สูงสุดส่วนคนได้น้อยกว่านั้นก็คือลงทะเบียนปลูกไม่ถึง37ไร่ ใครลงทะเบียนปลูกระหว่าง1ถึง36ไร่อยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาท1ถึง36ไร่นะครับให้เอาจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนปลูกคูณด้วยไร่ละ 42.82 บาทก็จะทราบว่าได้เงินเท่าไหร่ข้าวหอมปทุม ส่วนต่างงวด26ครับ วันที่18เมษายนนะครับ รับเงิน1กลุ่มก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิ์เก่ารายเก่านะครับ บัตรเก่านี่เขายังมีการเติมเงินให้อยู่นะครับรัฐยังเติมให้ไม่หมด ก็เติมเข้าวันที่18เมษายน66กดเงินสดได้นะครับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือ เงินคืนค่าน้ำประปา สำหรับผู้จ่ายค่าน้ำประปาไม่เกิน315บาทบิลเดือนกุมภาจะได้รับคืนสูงสุด100บาทวันที่18เมษายนกดเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็ผู้ถือบัตรคนจน ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟ สิทธิ์เก่าเอาไว้นะครับสิทธิ์คนจนบัตรเก่านะครับสิทธิ์บัตรคนจนบัตรเก่านี่ ใครจ่ายค่าไฟไม่เกิน315บิลเดือนกุมภาพันธ์66ก็จะได้รับคืนตามที่จ่ายไปจริงไม่เกิน315นะครับรับสูงสุด315บาทเงินเข้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ18เมษายนกดเป็นเงินสดได้นะครับนี่ก็คือวันที่18ก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่เกิน315จะได้คืนนะครับ18เมษายนกดเป็นเงินสดได้นะครับ20เมษายนครับรับเงิน1กลุ่มก็คือผู้พิการอายุ18ปีขึ้นไปนะครับ ที่ ได้รับเบี้ยความพิการทุกวันที่10 800นั่นแหละครับ ในวันที่20เมษายนนี้ผู้พิการ ที่ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนเดือนละ800นั่นถ้าใครเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับและยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วและผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชนแล้ววันที่20จะได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน ก็เอาบัญชีธนาคารพร้อมเพย์นั้นไปเบิกนะครับส่วนใคร ที่ทำบัตร ATM ควบคู่กับบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนก็กด ATM เอาได้ 20 เมษายน 66 เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 ผู้พิการ 18 ปีขึ้นไปที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ครับรับ 200 เข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนครับค่ำคืนวันที่ 10 เมษายน 66 ก็ นำคิวรับเงินประชาชนกลุ่มต่างๆมาเล่าให้ฟังในวันที่ 12 18 20 เมษายนตามที่กล่าวมานี้ครับ สวัสดีครับ